ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งนะครับเรียกว่ารวมเด็ดเผ็ดมันจาก77จังหวัดทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับมาฟาดฟันกันแล้วก็สนุกสนานในแต่ละโจทย์ที่ท้าทายน้องๆมากๆนะครับผมแล้วก็ท้าทายพวกเราทุกคนด้วยนะเพราะเราจะได้ชมเรื่องราวของความสร้างสรรค์ของน้องๆที่เกิดขึ้นทั้งเสียงร้องนะครับการเต้นนะครับการแสดงความสามารถที่จะครบรถมากๆก็ติดตามได้ในสงครามใหม่ครับอันนี้ก็จะเป็นค้นหาดาวดวงใหม่กดาวเนาะมาสู่วงการเราเป็นไงคะก็ เรียกว่าเราคัดกันค่อนข้างเข้มข้นนะครับผมเราได้ท่านคณะกรรมการแล้วก็พิธีกรที่ดําเนินรายการสงครามใหม่ทำให้สนุกสนานแล้วก็6คนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใครต้องติดตามเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกนะครับผมว่าทั้งร้องเล่นเต้นเอนเตอร์เทนได้ต้องครบรสจริงๆสําหรับยุคนี้ครับ ความสามารถของน้องๆที่เราได้เห็นศักยภาพของดาวดวงใหม่ที่จะมาสู่วงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างคะอ๋อความสามารถของน้องๆต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ครีเอทนะครับผมความสร้างสารรค์นี้เป็นการนํามาก่อนนะครับผมแล้วก็เสียงร้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่สําคัญเหมือนกันดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าวันนี้คนที่จะมาเป็นศิลปินดาวดวงใหม่ในยุคนี้ได้นีต้องครบรสมากจริงๆนะครับผมทั้งร้องเต้นเล่นเอนเตอร์เทนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ LGBT ก็ตามนะครับขอให้มาเถอะครับสงครามไม้ต้อนรับแล้วก็สนุกสนานอย่างแน่นอนครับจริงๆสงครามไม้เอง เปิดโอกาสเปิดเวทีให้กับเด็กๆที่มีความสามารถในการที่จะมาโชว์ศักยภาพด้วยใช่ไหมครับอ่าใช่ครับผมกอ็อายุ1 3ถึง30ปีนะครับผมก็เล่นเรียกว่าเป็นทั้งเด็กแล้วก็วัยรุ่นด้วยนะครับผมแต่เป็นรวมครบทุกยุคกนะันเนาะ ทุกเจนเลยดีกว่านะครับผมประมาณนั้นเราก็จะได้เห็นความสร้างสรรค์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิติภาพที่เกิดในรายการของเราครับผมน้องๆเนี่ยก็จะได้เพื่อนใหม่ๆนะคบผมแล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับการทําให้วงการเพลงนะครับวงการบันเทิงไทยเนี่ยครับผมมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นต่อไปครับทากรรมการเองก็คือสู้กัน้เกิดกันะในส่วนของกรรมการนะคะก็อย่างที่บอกว่ามีอีกหลายท่านเลยวันนี้ก็มาบุโก้นะคะกับนรงลูกตานก็มาก็ ดีใ,ใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจาก77จังหวัดมีความสามารถมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากในาก,การตัดสินแต่ว่าก็ทํทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เชื่อว่า6คนสุดท้ายจะได้เป็นอีกหนึ่ง บุคลากรที่มาประดับวงการบันเทิงนะครับไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียวแต่ว่าสามารถทำให้ทุกๆอย่างเลยก็มั่นใจค่ะว่าเราจะทําให้เต็มที่ที่สุดค่ะกรรมก,การเองก็คือนักใจเหมือนกันเพราะว่าน้องๆทุกคนคือเก่งมากาใช่ค่ะเก่ง่าบางคนนะ่ะอย่างที่พี่ๆเห็นบนเวทีเมื่อกี้บางคนก็คือเป็นศิลปินได้เลยนะคะจริงๆแล้วอะ่ะแบบยิ่งเราเห็นแต่ละรอบเนี่ยคะ่ะเพลงชา้าเพลงเร็วหรือว่ารอบต่อไปมันทําให้น้องเกิดประสบการณ์ในการประกวดแต่ละรอบแต่ละทีมแล้วก็ทําให้เราเองอ่ะเราก็ได้ประสบการณ์จากน้องด้วยเหมือนกันนะคะการเป็นคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ มาคอมเมนต์หรือว่ามาแบบมาติมาอะไรน้องอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่หนูได้จากตรงนี้ตัวหนูเองนะคะหนูรู้สึกว่ามันทําให้การเป็นนักร้องลูกทุ่งของหนูนดูมีคุณค่ามากขึ้นสาหรับตัวหนูเองเนี่ยแล้วก็ทําให้ความรู้ประสบการณ์ของหนูเนี่ยได้ได้แชร์กับน้องๆเองด้วยอะไรเยงนี้ค่ะน้องๆเองเขาก็เหมือนมีความดีไซน์เพลงใช่ค่ะใช่ค่ะดีมากเลยให้คุณเียราช่วยจริงจริงจริงว่าลูกทุ่งมันไม่มีแค่กรอบเล็กๆคือกรอบนี้มันกว้างขึ้นทุกคน กล้าสามารถเอาอาวุธที่มีอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยเหมือนเสียงรุกคอการแสดงอารมณ์ทุกอย่างขนมาได้หมดเลยเวทีนี้ไม่มีกรอบไม่มีความจํากัดคุณมีความสามารถคุณมาเะครับแล้วไม่ต้องกลัวกรรมการนะฮะเพราะกรรมการทุกคนโอเพ่นมากๆนะฮะเป็นสายเลือดใหม่ครับเท่าที่ครูเตรียมเห็นน้องๆบนเวทีอย่างโชว์ไปเป็นไงบ้างคะอึ้งครับอึ้งฮะต้องบอกว่าอึ้งจริงๆเขาคิดเองนะฮะคิดเองเราแค่เติมแต่งและเปิดโอกาสว่าโอกาสของคุณนะ คุณคิดมาได้เลยนะฮะอย่างบุกโกเองก็แต่งนิดเติมหน่อยอย่างบางทีเข้ามาเขาก็ล้นมาเลยนะ<ช>เราก็ให้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยล้นถ้าคุณไปสู่ชีวิตจริงถูกไหมฮะใช่เว <ไป S 2> <า>ดีแค่ประกวดนะคุณ,คณแค่ประกวดครับอ่ะปอว่าไงบ้าง,งน้องๆอไม่เมื่อกี้ตกใจล้นนี่หมายถึงน้องๆใช่ไหมล้นอ๋อพิธกรไม่ต้องพูดถึงฮะพี่ิธกรนี่เกินคําว่าล้นครับโอ้เกินเยอะมากเกินเยอะมากคือสนุกผมว่ารายการนี้เป็น เราทํารูปแบบมาให้มันมีความครบรดครับ,ค,รบคือมีทั้งเรื่องของความสามารถแน่นอนเรื่องของการฟาดฟันคือเวลาคนที่จะมาแข่งกันเพื่อจะยืนเป็น6คนสุดท้ายเนี่ย ใจมันต้องแบบเต็มที่มากดังนั้นความสนุกสนานบนเวทีจัดเต็มแน่นอนรวมถึงแสงสีเสียงวงดนตรีสดนะครับผมกรรมการทุกอย่างเราจัดเต็มอยากให้คนดูได้ดูแล้ววิธีการถ่ายทอดเพลงมันจะเหมือนเราฟังคอนเสิร์ตเลยมันไมไ่เหมือน,อนกับการที่เรามาฟังว่าเอ้ยเด็กคนนึงร้องประกวดแล้วจบไปอันนี้คือเหมือนเราได้ดูคอนเสิร์ตได้ฟังเพลงเพราะและมีความหลากหลายด้วยครับอยากพอ,อเองเป็นผู้ควบคุมเวทีทั้งหมดทั้งกรรมการและ <laughs> ครก็ปวดหัวอยู่ไม่เพราะว่าคือแต่ละคนเขาอยากให้ให้กรรมการเนี่ยอยากให้น้องๆได้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดคือได้ได้รับการพัฒนาแบบรวดเร็วพร้อมใช้ดังนั้นแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะสอนหรือแนะนําแตกต่างกันไปเราก็มีหน้าที่ที่จะแบบสรุปใจความทั้งหมดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าคนที่มารายการนี้น้องๆนะจะได้ได้ได้พัฒนาตัวเองอย่างตรงจุด มีคนหลากหลายแบบหลากหลายวงการมามาดูแล้วก็แต่ละคนเขาก็จะรู้ในแต่ละเรื่องราวของของแต่ละคนนะครับคือเด็กก็จะพัฒนาตัวเองได้หลากหลายแล้วพร้อมใช้จริงๆ วันที่6นี้แล้วคะ่ะวันนี้หโมงเย็นอะฝากให้ติดตามไไก,กันหน่อยค่ะค่ะก็ฝากด้วยนะคะว่าอาทิตย์นี้6โมงเย็นทะาช่อง9ก้ากดหมายเลข30นะคะ<ม>ก็เป็นเวลาดีนะคะเป็นเวลาครอบครัวแล้วก็เชื่อว่ารายการสงคามไม่เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรายการเป็นรายการครอบครัวที่เข้าไปถึงทุกๆคนได้อยากให้ดูเพื่อความสนุกและที่สําคัญคืออย่างที่ผู้กบบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยว่าใครจะเป็น6คนสุดท้ายรับรองเลยว่าเข้มข้นสนุกได้สาระแล้วก็เป็นเวลาของครอบครัวที่ดีด้วยล่ละค่ะ